ร้องเพลงยังไงให้ชัดพอดีเวลาผมร้องเพลงไทยแล้วติดสำเนียงฝรั่งง้อ เพื่อนหมอกระแดะ อ่ะพี่ปัดสอนน้องหน่อย น้องเขาเป็น เด็กปั้นอยู่สอนหน่อยว่าแก้ไง
โอ้โห คำเนี้ยผมเคยโดนนะเคยโดนจากนักร้องรุ่นพี่นะครับ เออ ต้องพูดภาษาไทยให้ชัดก่อน ครับ อะไรพวกเนี้ยครับรอเรือลอลิง
อ๋อ
แล้วเหมือนรักรัก ไม่ใช่ รักฉันช่างลอยอ่ะไม่ไหวชิงชิงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ประมาณเนี้ยครับก็คือ ไม่ว่างจริงๆ คุณมันอยู่ที่คุณกล้าที่จะร้องไหม แค่นั้นเอง กล้าที่จะ ส่งเสียงภาษาไทยออกไปให้มันชัดหรือเปล่า อ่ะ มันจริงๆมันง่ายนะครับผมเคยโดนอันนี้คือประสบการณ์โดยตรงเลยว่าเคยโดนมาเอง จากรุ่นพี่ว่าเฮ้ยมึงร้องเพลงไทยเนี่ยมึงร้องกระแดะว่ะฉอชิงไม่ชัดเลย อ่ะ ก็เลยต้องมาฝึกใหม่ ต้องมาเริ่มแม้กระทั่งการพูดซะด้วยซ้ำไป ฝึกแม้กระทั่งการพูดให้มันชิน ชินกับรอเรือลอลิงฉอชิง ฉันฉันคือฉันฉัน ฉัน ต้องเข้าใจก่อนนะ ภาษาไทยเนี่ยมันมีเมโลดี้ของมันอยู่ ไม่ใช่ เธอรักฉันไหม อ่ะมันก็ผิดละ อ่ะภาษาไทยมันมีเมโลดี้ของมันอยู่มันไม่ใช่ภาษา
ตะกี้นี่ ตะกี้นี่สำเนียงแรปเอกเลยเนี่ยผมเนี่ยคือเลิกฉันไหมจะจะจะเนี่ยผมว่าใช่เลยพี่ใช่เลยเนี่ย
เลอ น่ะ ก็ผมได้มาจากเขาแหละดูเขาเยอะ
อืม อืม แล้วไงต่อ
ประมาณเนี้ยครับก็ไม่มีอะไรแหละก็อย่างที่บอกครับ
เออ ก็คือพี่ปัดก็จะบอกว่าให้ฝึกพูดก่อนให้ชัดอะไรให้ชัดใช่ไหม
ง่ายๆชัดใช่
อืม
แน่ใช่ถ้าเราติดมันเป็นการติดนะ เราเป็นการติดนิสัยในการที่เรา ใช้ คำพูดก่อนเบื้องต้น เฮ้ยว่าไงแช่ย่าโช อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือติดสำเนียงติดสำเนียงนอกมาอะไรเงี้ย ก็จริงๆภาษาไทยถ้าเราจะร้องเพลงไทยให้ชัด ก็ต้องชัดครับไม่งั้นก็ลองไปฟังเพลงไทยเก่าๆเพลงไทยเก่าๆนะก็ลอง สมัยคุณปู่คุณย่า
สุนทราธรเฮ้ยเจ้ากระหล่ำหัวป
หรือ อะไรอะไรนะขีอ
สุนทราภรณ์
ขอขอขอทีนะ <laughs> เมื่อกี้โดนแย่งอยู่
เคยฟังมั้ยล่ะเฮ้ยเจ้ากระหล่ำหัวปี
หมายังยืนมองพี่หมา
ไม่เคยได้ยินเหรอตอนปีใหม่ใช่ป่ะบอย
ใช่ใช่
เออตอนปีใหม่อ่ะเอ้ยใช่โยเจ้ากระหล่ำหัวปีใช่โย
ชัยโยเจ้ากะลำหัวปลี
อ่าไม่เคยได้ยินเหรอใช่โย
เขาไม่มีเขาไม่ดี
เจ้ากระหล่ำหัวปี เจ๊ป่ะเอาไม่เคยได้ยินมั้ยล่ะเพลงตอนที่เขาเปิดอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เพลงไทยสมัยก่อนตอนช่วงปีใหม่
คิดได้ไงอ่ะ
เอ้าเพลง
ไง
ตอนปีใหม่พี่ไม่เคยเปิดฟังเหรอชโยเจ้ากระหล่ำหัวปีเนี่ยมันพูดร้องเงี้ย ขนาดยุคนั้นยังมันยังร้องไม่ชัดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวก็ชัดนะ <laughs> แต่เองอ่ะ ฟังไม่ชัดกันเองอ่ะ
ไม่ อ่ะมันชื่อเพลงอะไรวะเดี๋ยวเปิดให้ทุกคนฟังเลย ไปชื่อเพลงอะไรวะมียูทูบไหมวะ
อ่ะ นี่
ไม่รู้สิเพลงบอกปีใหม่ไทยอ่ะ
ไป
ตอนปีใหม่อ่ะ
ปีใหม่ไทย เห็นไหมช่างบอยก็ยังรู้เลย
เวอร์ชันใครอ่ะ
ไม่รู้
ก็เวอร์ชั่นของสุนทรภรณ์เลย อ่า พิมพ์ไปเลย คิดได้ไงเจ้ากระหล่ำหัวปีเนี่ย
มันเจ้ากระหล่ำหัวปี ใช่อ่ะเฮ้ยใจเจ้ากระหล่ำหัวปีอ่ะแล้วดูกันดูอ่ะเดี๋ยวดูนะนั่นนะ
นี่จากสาระเริ่มกลายไม่มีสาระเนี่ย
ไม่ใช่ มันไม่ใช่
เฮ้ยเจ้ากระหล่ำหัวปี
มันไม่ใช่หัวปีใหม่มันใช่โยอ้าวใจโยเจ้ากระหล่ำหัวปี
เคยฟังเคยฟัง
ไม่ใช่ชื่อเพลงปีใหม่เว้ยเพลงอะไรบอย
มันชื่อเอามันเป็นอัลบั้ม
ไม่รู้อ่ะก็คือ มันขึ้น
อัลบั้ม
คือเขาชอบ
มัน
อัลบั้มพอ
เปิดใน
จังหวะมันจะแดนแดนนิดนึงเว้ย
ปีใหม่
จังหวะมันจะแดนแดนนิดนึงมัน
อ่า
ตืดๆหน่อยอะเวอร์ชันแบบแดนแดนช่างแม่ง ไว้หาเจอแล้วบอกถ้าใครรู้บอกนะชัยโยเจ้ากระหล่ำหัวปีอะ ตอนเวลาไปนั่งกิน MK อะไรพวกเนี้ยมันจะเปิด
คือเวลาเขาร้องชัยโยเสียงจะสูงปรี๊ดอ่ะ
อืม
สูงปรี๊ดแสบหูอ่ะ
เจ้ากระหล่ำหัวปี
อ่ะมาตาผมบ้างคืองี้
อ่า
คือร้องเพลงให้ชัดเนี่ยคือเราต้องบอกก่อนว่า เพลงเนี่ยมันไม่ชัดอยู่แล้ว หมายถึงว่าไอ้คำว่าชัดเราต้องเข้าใจก่อนว่ามันชัดในเมโลดี้ไลน์หรือว่าชัดในภาษา ผมมักจะพูดอยู่ตลอดว่า ภาษาร้องกับภาษาพูดมันคนละอันกัน หมายถึงว่า ถ้าเรายังติดว่าภาษาร้องกับภาษาพูดยังเป็นอันเดิมอยู่เนี่ยคือ จริงๆมันไม่ใช่แค่เพลงไทยนะ เพลงฝรั่งก็เหมือนกันถามสังเกตไหมว่า โดยเฉพาะคนที่ร้องพวกเพลงบลูเพลงโซลอะไรพวกเนี้ย จะไม่ค่อยมีใครร้องได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า เขาจะเชื่อ เนื้อตัวหนังสือ มากกว่าเชื่อสิ่งที่ได้ยินจากหู สมมุติว่า ถ้าเราพูดกันเนี่ย สมมุติถ้าผมเป็นผู้ดีเงี้ย โอ้พี่ปัดครับ พี่ปัดผมเนี่ย ทำงานมาเหนื่อยมากเลยครับ วันทั้งวันยุ่งแต่งาน กลับบ้านมาก็ เมียก็บ่น นะครับกว่าจะได้นอนก็ดึกเลยครับพี่ไงมันก็จะเป็นอารมณ์หนึ่ง ใช่ไหมแต่อีกแบบนึง โอ้ยปัดแม่งเยี่ยนโคตรเหนื่อยเลยว่ะ กลับบ้านเมียแม่งบ่นนะ หากูจะได้นอนแม่ง นึกออกปะ คำมันเบี้ยวไปจาก character ฉะนั้นมันอยู่ที่ว่าเราร้องเราร้องแล้วเนี่ย เราสื่ออะไรอารมณ์เพลงเนี่ย แม้กระทั่ง ใครวะ มันชื่ออะไรวะ ไอ้นักร้องแบสปัดอะชื่ออะไรนะพี่ อะไรสักอย่างอะมัน <laughs> เขาบอกว่า rock and roll ไม่ต้องเข้าใจหรอก มีคนก็ถามว่าเวลาคุณร้องเพลงฟังไม่รู้เรื่องเลย บอก rock and roll ไม่ต้องมีความเข้าใจคือ อย่างวันนี้ผมก็เพิ่งสอน <coughs> ลูกศิษย์คนแรกไป คือ <coughs> เวลาเราฟังเพลงเนี่ย หรือเวลาเราร้องเพลงเนี่ยการสื่อสารของเพลงเนี่ยมันคือการ get อีกแบบหนึ่ง นึกออกไหมคือ get หมายถึงว่า get ด้วยอีกความรู้สึกหนึ่ง กับการสื่อสารภาษาเนี่ยก็ get อีกแบบหนึ่งสังเกตนะเอาง่ายๆทำไมเราฟังเพลงบางเพลงที่เราฟังไม่รู้เรื่องแล้วเราชอบได้เราเข้าใจได้อะ นึกออกปะแต่ถ้าการพูดอะ สมมุติว่ามีคนญี่ปุ่นมาพูดกับเราเงี้ยเราไม่รู้เรื่องเลยนะ นึกออกปะ มันมาคนละแบบกันฉะนั้นความเข้าใจในเพลงเนี่ยมันไม่ได้เข้าใจว่า word คืออะไรอ่ะ มันเข้าใจในการ movement mood and tone สัดส่วนเพลงหรืออะไรลักษณะมันมากกว่า ทีนี้เวลาร้องเพลงแล้วติดสำเนียงฝรั่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเพลงนั้นน่ะคุณร้องเพลงอะไร ใช่ไหมถ้าคุณร้องเพลงแบบ modern น่ะผมว่าก็มีปัญหาเพลงไทยที่ modern น่ะ ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคุณร้องเพลงไทยที่มันอิงเก่าหน่อยอ่ะ มันก็จะฟังอาจจะไม่ค่อยเหมาะอะไรเงี้ยใช่ไหม แอบรักเธออยู่ในใจ เก็บว่าใจว่าเธออย่างเงี้ยมันก็แบบเหี้ยอะไรเงี้ยวะแต่ถ้าเกิดคุณจะร้องถ้าคุณร้องเพลงแบบ เพลงอะไรแบบที่มัน modern ขึ้นมานึกออกปะมันก็ได้ไง มันนั่นหมายความว่า ภาษามันเบี้ยวหรือว่าคือการที่เราคงภาษานิ่งเอาไว้เนี่ย มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใน way หนึ่งการที่บิดออกไปก็อีก way หนึ่งใช่ไหมเหมือนเราร้องเพลงแจ๊สถ้าเป็นแจ๊ส standard เนี่ยมันก็อาจจะต้องออกชัดหน่อย ใช่ไหมมันก็จะมี fly me to the moon and let me play อะไรมันก็ต้องแบบคำก็ต้องตรงคำอ่าน ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดร้องเป็นบลูเงี้ยอ่ะร้องบลูเนี่ยตรงไม่ได้เลย ตรงแม่งก็หักกากเลย They call it stormy Monday but Tuesday is just as bad เงี้ย มันก็แปลกเลยอ่ะเนี่ยฉะนั้นมันคือมันสื่อสารตรงนั้นด้วยมันคืออารมณ์โดยรวม มันสิ่งที่ผมมองนะมันคือความสะสมแต่ถ้าเกิดว่าอันนี้คือในเขาเรียกว่า play safe แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะเป็นตัวของตัวเองอ่ะ เราก็เอาเพลงแบบแอบรับเชออยู่ในใจอะไรก็ได้ใช่ไหมมันก็เป็นการ present อีกแบบหนึ่ง เท่านั้นเองแต่สุดท้ายก็โดยรวมมาแล้วมัน คุณชอบหรือเปล่าแค่นั้นแหละ